ครับวันนี้ก็มีสินค้ามานำอีกเช่นเคยนะครับ เป็นตอนนี้เป็นกล้องมองหลังพร้อมมือเปิดของ d-max ตัว Blue Power นะครับ ตัว 1.9 DDI นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับเป็นโครเมียมนะครับสวยงาม อันนี้ก็คือซื้อไปแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีพวกชุดสาย นะครับตัวนี้ก็จะมีกล้องมาแบบนี้นะครับผม ดีไซน์สวยงามครับ เหมือนของศูนย์เลยครับผม